แค่ทักษะภาษามันสามารถอัปเกรดรายได้ได้แบบ
จริงๆภาษาอังกฤษมันแบบควรเป็น skill ที่เราทุกคนมีติดตัว
สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ YEE DAY ตอนนี้เราอยู่สยามสเคปครับทุกคนชั้น 9 นะ เรามีเวลาว่างนะทุกคนมาเจอกับพี่ๆสองคนนะเราอยู่กับนี่พี่ๆแนะนำตัวหน่อยครับ
ที่อารัมครับ
นี่พี่อารัมนะทุกคน
ทำบริษัทอยู่นะ Cass Academy Cass Academy นะ
นี่ พี่ซีนัทนะทุกคน
ซามะเลยกุมค่ะซีนัท
นี่ เป็นทั้งอาจารย์ทำคอร์สนะทุกคนแล้วก็สอนภาษาอังกฤษแล้วก็อีกหลายๆอย่าง content creator ด้วยทุกคนนี่ท่านเลยนะ
ไปติดตามได้นะคะใน IG แล้วก็ใน TikTok
นี่
ตอนนั้นที่เราเจอกัน ตอนนั้นซีนัทต้องลงไปทำคอนเทนต์ที่ใต้ไปที่ปัตตานีแล้วก็ไปเบตงด้วย ก็เลยถามคนรู้จักว่ามีน้องคนไหนที่แบบถ่ายรูปแบบทำ production ได้ไหมที่อยู่3จังหวัดเลย นั่งรถไปเบตงแล้วก็
อืม
<laughs> สภาพแต่ละคนจำได้เลยวันนั้นอะ
ภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญไหมฮะในยุคนี้
มันเหมือนเป็นแบบทักษะติดตัวอีกอันหนึ่งที่เหมือนทุกคนควรจะมี เราจะไปทำอาชีพอะไร ประกอบธุรกิจส่วนตัวเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นทักษะอีกอันหนึ่งที่มันจะช่วยให้เราไปได้ไกล connect กับโลกภายนอกได้เยอะขึ้น Cass Academy นะคะ ปีนี้ซีนัทก็เหมือนแบบมี plan ว่าจะพาน้องๆที่สนใจจะเรียนไปเรียนต่อ ส่วนใหญ่อะ summer ของทางยุโรปเขาจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาคม คนก็จะไปเข้าค่ายภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่ไปสอนมาเองสองรอบแล้วนะสอง summer คือไปสอนก็จะมีนักเรียนต่างชาติเต็มเลยแบบ10-20กว่าสัญชาติอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าทำไมไม่ค่อยมีคนไทยไป มันอาจจะแบบเข้าถึงยากหรือบางคนอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะไปยังไงไปกับใครอะไรเงี้ย ปีนี้ก็เลยมี plan ว่าจะพาไป อาจจะเป็นช่วงกลางปีรอบนึง ช่วงปลายปีอีกรอบ
แค่ทักษะภาษามันสามารถอัปเกรดรายได้ได้แบบ
จริงๆ ภาษาอังกฤษมันแบบควรเป็น skill ที่เราทุกคนมีติดตัวใช่ป่ะ จะเล่าตัวอย่างคือน้องคนกลางของจีนัทก็คือเขาเรียนจบ HR มา Human Resource ฝ่ายบุคคลประมาณนั้น
Resource
แต่เขาก็เหมือนแบบไม่ได้มีอาจจะต้องไปทำงานแบบนู้นแบบนี้ พอวันนึงมีคนแนะนำว่าลองไปสมัครโรงพยาบาลสิอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรงพยาบาลอินเตอร์เขาก็เข้าไปสมัครแล้วเขาได้ไปทำคล้ายๆกับการเงินแต่ซึ่งไม่ได้บัญชีจ๋าขนาดนั้นเป็นเหมือนดีลแบบส่งเอกสารการเงินระหว่างโรงพยาบาลกับอะไรนู่นนี่เฉพาะเขาเข้าไปทำงานแล้วอะพอคุยกับเพื่อนร่วมงานที่อยู่มาก่อนแล้วเขาเพิ่งรู้ว่าตัวเขาอะเหมือนแบบได้เงินเดือนมากกว่า5,000เขาได้ค่าภาษา มากกว่า5,000มากกว่าคนที่แบบทำมาแล้วมีประสบการณ์ในตำแหน่งเดียวกันนี้แล้วอะฟรีๆเลย บางคนอะวัดเป็นคะแนนสอบว่าเอ้ยเธอได้TOEIC เท่านี้เท่านี้ถ้าได้น้อยกว่านี้ก็คือไม่รับตั้งแต่แรกไม่สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกแล้วด้วย
ใช่
แบบส่ง CV ไปเราคะแนนไม่ถึงเขาก็ไม่สัมภาษณ์แล้วทำตำแหน่งเดียวกันเลยอะแต่ได้เพิ่มมาเพราะว่าอยู่มีภาษาเพิ่มขึ้น จะบอกว่าอันนั้นในมุมของแบบ corporate ในการทำงานบริษัทองค์กรอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะรู้ว่ามีน้องๆอีกหลายส่วนเช่นกันที่เหมือนแบบใฝ่ฝันอยากทำราชการความมั่นคงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่าสุดคุยกับคุณครูที่สตูลมาแล้วเพิ่งรู้ว่าเนี่ยถ้าเราสอบทดสอบระดับภาษาอันนึงเขาเรียกว่า CEFR
CFR
ซึ่งมันจะช่วยร่นเวลาในการขอวิทยาฐานะได้กี่ปีนะจำ
2 ปี
อืมคุณครูไม่ว่าจะคุณจะสอนวิทยาศาสตร์สอนคณิตอะแต่ถ้าแบบเราอยู่ในระบบราชการแล้วเราอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะก็ให้สอบภาษาอังกฤษเป็นตัวช่วยในการล่นเวลา
เราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาษาอังกฤษแล้วนะทุกคนว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาษาสากลอย่างเดียว แต่มันเป็นภาษาที่สามารถเอาจุดๆนี้เนี่ยไปทำงานไปทำอะไรได้อีกหลาย ๆ อย่างเพื่อต่อยอดในอนาคตนะฮะมันไม่ใช่แค่ภาษาที่เราไว้สื่อสารกับต่างชาติแล้ว แต่เป็นภาษาไว้สำหรับในการเอาตัวรอดในการทำงาน หรือว่าในการที่จะใช้ชีวิตในการทำงานให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะเท่าที่องค์กรมันจะไปได้ไกลด้วยถ้าเรามีภาษาแบบนี้ ก็ภาษาอังกฤษได้ปุ๊บภาษาที่ 2 ภาษาที่ 3 ภาษาที่ 4 ก็จะตามมา นี่คือความสำคัญของภาษาอังกฤษบรรยากาศตอนนี้คือดีมากทุกคนระหว่างเราคุยกันนะวันนี้เขาน่าจะสร้างห้างใหม่นะทุกคนดูวิวนะทุกคนวิวกรุงเทพตราอัลกาฟีนะฮะ นี่ น่ารักมากจากไหนครับเนี่ย
จากมากาค่ะ
มาจากมาก้าเลย
ใช่ ขนกลับมาแต่ว่าตัวพี่เองที่ลืมส่งไป
โอเค
2 เดือนแล้วหวังว่าจะชอบนะ
เรามาสัมภาษณ์ผู้รู้ภาษาอังกฤษ และเป็นพิธีกร 2 ภาษา MC นะครับคนนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากการดูคลิปวิดีโอนี้ครับผมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าต่อยอดการทำงานของเราครับ ใครชอบวิดีโอนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอนี้ด้วยครับผมแล้วก็ฝากไปกดติดตาม The Londoner และพี่ซีนัทมหมัดด้วยนะครับทุกคนขอบคุณพี่ๆนะก็ไลค์แชร์ Subscribe แล้วเจอกันนะฮะ EP ต่อไปจะเป็นคลิปอะไร บ๊ายบาย บ๊ายบาย ติดตามผลงานกันด้วยนะ